สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ คืบหน้า วิโรจน์ชวนนับถอยหลัง สว 292 วัน หมดอำนาจเลือกนายก ย้อนแสบเพลงประยุทธ์ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กของคุณวิโรจน์ว่า นับถอยหลังเหลืออีกเพียง 292 วัน จะถึงวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 สว จะสูญสิ้นอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา 272 ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ 60 โดยอำนาจจะกลับมาอยู่ในมือของสส ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยบริบูรณ์ตามมาตรา 159 แต่ละวันที่ผ่านไปฝ่ายประชาธิปไตยมีแต่จะเข้าใกล้เส้นชัยเพิ่มขึ้น ในขณะที่ฝ่ายที่ทำลายหลักการระบอบรัฐสภา ขัดขวางฉันทามติของประชาชน มีแต่จะนับถอยหลังสู่วันสูญสิ้นอำนาจ มานับถอยหลังด้วยกันทุกวันนะครับ ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินจะงดงามจะคืนกลับมาของจริง ความคืบหน้าผู้ตรวจการแผ่นดิน ถกด่วนคาดพิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญ ตีความมติสภา ห้ามเสนอชื่อพิธาซ้ำ มีรายงานว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนัดประชุมด่วนในช่วงเช้าวันนี้ เพื่อหารือวาระสำคัญที่คาดว่าน่าจะเป็นคำร้องของสองนักวิชาการที่ขอให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยการลงมติ ของที่ประชุมรัฐสภาว่าการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นการเสนอยติซ้ำหลังจากที่นายพรชัยเทพปัญญานักวิชาการอิสระและนายบุญส่งชเลธรอาจารย์คณะนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 เข้าชื่อเพื่อขอให้เสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาวินิจฉัยว่าการที่ที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นมีมติว่าการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้สมาชิกรัฐสภาลงมติเป็นนายกรัฐมนตรีตามข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภา พ.ศ. 2563 ข้อที่ 41 เป็นการเสนอยติซ้ำนั้นเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่คุ้มครองไว้หรือไม่ หากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องขอให้มีคำสั่งไปยังที่ประชุมรัฐสภาให้ยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีคำวินิจฉัยโดยคำร้องของนักวิชาการทั้งสองระบุว่าการลงมติของที่ประชุมรัฐสภาว่า ไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้เนื่องจากการเสนอญัตติซ้ำ โดยอ้างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 มองว่ารัฐธรรมนูญกำหนดการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้เป็นการเฉพาะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ประกอบมาตรา 272 และตราบใดที่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่เสร็จสิ้นผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีย่อมสามารถถูกเสนอชื่อได้เรื่อยๆ ดังนั้นมติที่ประชุมรัฐสภาจึงเท่ากับรัฐธรรมนูญถูกละเมิดโดยข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 หรือไม่จึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทั้งนี้ในเวลาประมาณ 14:30 น.ผู้ตรวจการแผ่นดินจะมีการแถลงผลการประชุมสำหรับการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 3 นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาได้นัดลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ความคืบหน้าชัยธวัฒน์โยนเพื่อไทยเลือกอุดมการณ์ตรงกับใครหลังอีกฝ่ายประกาศชัดไม่เอาก้าวไกลนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอถึงการจัดตั้งรัฐบาลว่าต้องรอดูว่าในการประชุมหัวหน้าพรรค8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะมีข้อเสนอจากพรรคเพื่อไทยอย่างไรเนื่องจากมีการพูดคุยกับพรรคการเมืองและกลุ่มสวแล้วยอมรับว่าเป็นกังวลในเรื่องของเสียงสวเนื่องจากยังไม่มีความเป็นเอกภาพไม่สามารถตอบได้ นายชัยธวัฒน์ยังกล่าวต่ออีกว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้มีความยากลำบากเหมือนกับปี 2562 ซึ่งในปีนั้นพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับ 1 พรรคอนาคตใหม่เป็นอันดับ 3 พรรคพลังประชารัฐเป็นอันดับ 2 แต่พรรคอันดับ 1 ไม่สามารถชิงรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยเป็นปัญหาจากระบบของรัฐธรรมนูญที่วางเอาไว้ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐสามารถรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาก่อนฝั่งเพื่อไทย นายชัยธวัฒน์กล่าวต่ออีกว่า พอมาในครั้งนี้ก็มีความยากลำบากเนื่องจากสวพูดไม่เหมือนเดิมและย้ำว่าสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมครั้งนี้ผลการเลือกตั้งชัดเจนว่าประชาชนต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเป็นพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลแม้การจัดตั้งรัฐบาลจะมีความยากลำบากแต่การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปไม่ได้ ประเด็นอยู่ที่ว่าสวจะเอาอย่างไรและอย่าเอาปัญหามาโยนให้กับพรรคที่ชนะการเลือกตั้งตอนนี้ เราเอาปัญหาเอาความกดดันมาอยู่ที่พรรคชนะการเลือกตั้งผมคิดว่าประชาชนกับสังคมไม่ได้มองแบบนั้น ผมยังเชื่อว่าถ้าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจับมือกันแน่นจะไม่สามารถพลิกขั้วรัฐบาลได้นายชัยธวัฒน์กล่าว นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าหากยังไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้สังคมจะตั้งคำถามกับสวการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุดมีความสำคัญตนคิดว่าการจับมือกันไว้ให้แน่นคงไม่ทำให้เรานั้นต้องรอไปถึง 9-10 เดือนแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็มีความกังวลในเรื่องของการพลิกล็อกการตีความข้อบังคับ เรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้เพียงครั้งเดียวซึ่งประเด็นนี้มีการไปยื่นร้องผู้ตรวจการแผ่นดินให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วซึ่งหากมีการตีความกันรวดเร็วนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีความคืบหน้าล่าสุดชาญวิทย์คาดพิธาฟันฝ่าสง่างามถ้าก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านอาจรอไม่นานถึง4ปี ศาสตราจารย์ดร.ชาญวิทย์ เกษตรศิริอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงสถานการณ์การเมืองไทยว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลต้องสู้ถึงที่สุดแต่หากไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆและยิ่งต้องเป็นฝ่ายค้านก็อาจเป็นต้นร้ายปลายดี ความดังนี้ พิธา and move forward 1. Fight to the end ต้องสู้ให้ถึงที่สุดตามหลักประชาธิปไตยของพรรคอันดับหนึ่งแต่บางทีนะ 2. ถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีและยิ่งต้องกลายเป็นฝ่ายค้าน ก็อาจจะเป็น blessing in disguise 3. คำอำนวยพรที่แฝงเร้นวงเล็บคำอวยพรซ่อนรูปที่ดูเหมือนจะเป็นโชคร้ายแต่จะกลายเป็นโชคดีของชาติและราษฎรไทย 4. ที่สำคัญคือ อาจจะไม่ต้องรอนานถึง4ปีด้วยซ้ำไปที่จะฟันฝ่ากลับมาอย่างสง่างามครับ ความคืบหน้าธเนศซัดมากไป ถามแน่มาจากไหนเขี่ยพรรคอันดับหนึ่งแนะก้าวไกลอย่าถอย ศาสตราจารย์ดร.ธเนศ เจริญเมืองศาสตราจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่า มากเกินไปครับพากันไม่เอาพรรคที่ได้อันดับหนึ่งของประเทศพวกคุณคิดว่าแน่มาจากไหนจึงไม่สนใจฟังเสียงของประชาชนเลยแม้แต่น้อย เพื่อไทยก็เหมือนกันเอามาออกตอกย้ำย้ำย้ำเหมือนจะยืมปากพรรคอื่น มาบอกดังๆว่าไม่เอาก้าวไกลก้าวไกล เหมือนกับว่า เป็นไปด้วยกันเสียแล้วผมเสนอก้าวไกลไม่ต้องถอยนะครับ อยู่สู้ต่อไป อยากไล่ก็ไล่ไปก้าวไกลไม่สนใจปล.ในการเจรจาหัวข้อที่ว่าจะเอาที่หนึ่งใน8พรรคออกไปนี่น่ะมันแรงมากๆก็จัดรอบคุยกันใหม่รีบออกมาเป็นข่าวตอกย้ำให้เจ็บปวดกันทั่วไป ทำไมน่ะมันต้องค่อยๆคุยวงในกันหลายๆรอบ ยังไม่ควรรีบให้ข่าวตอนนี้ด้วยในเรื่องแบบนี้น่ะซึ่งก็รู้กันอยู่คือไม่เอาไม่เอา ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปได้มีผู้คนเข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากความคืบหน้า2นักวิชาการยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมติรัฐสภาห้ามเสนอชื่อพิธาซ้ำขัดรัฐธรรมนูญ ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนายพรชัยเทพปัญญานักวิชาการอิสระพร้อมกับนายบุญส่งชเลธรอาจารย์คณะนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินผ่านพันตำรวจโทกีรบกฤษธีรานนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้เสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีที่ประชุมรัฐสภา 19 กรกฎาคมมีมติว่าการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้สมาชิกรัฐสภาโหวตลงมติเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการเสนอยติซ้ำขัดกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภา 2563 ข้อที่ 41 นั้นเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นายพรชัยกล่าวว่ากรณีดังกล่าวตนถือว่าเป็นผู้ที่ถูกกระทบสิทธิ์โดยตรงเพราะเป็นผู้ที่ไปเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาคมและ เลือกสสทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตของพรรคก้าวไกลซึ่งตามหลักการของระบอบประชาธิปไตย ผู้ที่ได้คะแนนเสียงข้างมากที่สุดจะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลได้แต่เมื่อมีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี 13 กรกฎาคมนายพิธาไม่ได้รับเลือก เมื่อนัดลงมติใหม่ 19 กรกฎาคมกลับถูกขัดขวางโดยอ้างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 41 โดยอ้างว่า เสนอยติซ้ำ ซึ่งตนมองว่ารัฐธรรมนูญกำหนดการเลือกนายกไว้เป็นการเฉพาะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ประกอบมาตรา 272 ตราบใดที่กระบวนการการเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่เสร็จสิ้นผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีย่อมสามารถถูกเสนอชื่อได้เรื่อยๆมติดังกล่าวจึงเท่ากับรัฐธรรมนูญถูกละเมิดโดยข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 41 หรือไม่ จึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้พิจารณาแล้วขอให้มีคำสั่ง ให้ที่ประชุมรัฐสภายุติการเลือกนายกไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย